สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องวัดน้ำตาลยี่ห้อชิโนแคร์นะคะ ในกล่องตัวนี้จะประกอบด้วยคู่มือนะคะ อยู่ในกล่องแล้วก็มีแผ่นทดสอบค่ะ 50 ชิ้น เข็มค่ะ 50 ชิ้นนะคะ ในกล่องตัวนี้ก็จะเป็นซองกระเป๋าแบบนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะมีตัวเครื่องค่ะ มีปากกา แล้วก็มีถ่านแถมไปให้ด้วย 2 ก้อนนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการใช้แบบง่ายๆเลย เปิดข้างหลังแบบนี้ ใส่ถ่านเข้าไปค่ะ นี่เครื่องติดแล้ว ปากกาค่ะ ตัวนี้ ปากกาของเรานะคะ จะเห็นว่ามีตัวเลข เป็นปรับระดับความลึกของเข็มเนาะ อันเนี้ยแนะนำประมาณลองระดับ 5 กันก่อน เพราะว่าบางคนน่ะชอบเจาะแบบลึกอะค่ะ ก็จะเป็นระดับ 6 ระดับ 7 อันนี้แล้วแต่ผิวหนังของแต่ละท่านนะคะ ตัวนี้ค่ะเข็ม หมุนปลายปากกาออก กดลงไปให้มันเป็นสีแดงแบบนี้ ใส่เข็มนะคะ หมุนปลายค่ะ บิดออก บิด 1 2 3 หลุดแล้ว ใส่หัวปากกากลับไปเหมือนเดิมค่ะ นะ ปรับระดับไว้ที่ 5 ตัวนี้พร้อมใช้งานละ ต่อไปก็เป็นแผ่นทดสอบที่เราแถมไปให้ในกล่องนะคะ กระปุกตัวนี้จะเป็นกระปุกสุญญากาศ ลูกค้าใช้เสร็จแล้วปิดให้สนิท เพราะว่าจะได้เก็บไว้ใช้งานได้นานมากขึ้นเนาะ เปิดค่ะ นี่มีแผ่นทดสอบแบบนี้ มันจะมี2ฝั่งนะคะ ฝั่งนี้คือที่เสียบกับตัวเครื่อง ฝั่งนี้คือที่โดนกับเลือดของเรา เสียบเข้าไป แบบนี้ ขึ้นสัญลักษณ์ หยดเลือดตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้คือเราพร้อมใช้งานละ พร้อมจะเจาะเลือดละ อย่างนี้นะคะ เช็ดแอลกอฮอล์ก่อน จิ้มเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้เลย กดปุ๊บ ปลายเข็มก็จะทะลุออกมา เสร็จแล้วนะคะ แนะนำให้ลูกค้าเอาปลายแผ่นตัวนี้ แตะไปที่เลือด แบบนี้นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยจะอ่านค่า ห้าม อันนี้เป็นข้อห้ามเลย ห้ามหยด ห้ามบีบเลือดแบบนี้หยดลงไป หรือเอาเลือดไปป้ายแบบนี้ไม่ได้นะคะ ตัวนั้นน่ะจะไม่อ่านค่าเลย ก็บางท่านอาจจะบอกว่าเครื่องเสียหรืออะไรไม่ใช่นะคะ ให้เจาะเลือดแล้วแตะแค่นี้ง่ายๆ ตัวเครื่องก็จะอ่านค่าหน้าจอเป็น3หลักแบบนี้ 104 ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วใช้เสร็จ ตัวนี้นะคะ เป็นการทิ้งลงถังขยะไปเลย เสร็จใช้งานแค่นี้เองค่ะ